ผู้ชมครับหลังจากที่ร้านอาหารหลายๆร้านเนี่ยเริ่มเปิดให้บริการได้แล้ว สถานที่ท่องเที่ยวอย่างทะเล ก็เริ่มเปิดให้บริการได้แล้วครับ ร้านขนมจีนที่ริมทะเลจังหวัดกระบี่ครับ เปิดให้บริการเพียง ห้า วัน สามารถที่จะสร้างรายได้ถึงวันละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูกันหน่อยครับ ผู้สื่อข่าวของ Brickinfo ครับ ลงพื้นที่ที่ร้านขนมจีนหน้าเล ซึ่งผู้สื่อข่าวระบุนะครับว่าดูชื่อเนี่ยอาจจะแสนธรรมดาครับ ใครๆก็สามารถเปิดร้านขนมจีนได้ ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากเลย แต่ว่าความแตกต่างของที่นี่นะครับก็คือร้านนี้อยู่ที่ริมทะเลเลย ติดชายหาดอ่าวท่าเลนะครับ หมู่ที่ สาม ตำบลเขาทอง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ บอกเลยครับว่าบรรยากาศที่ร้านแห่งนี้ลูกค้าเนี่ยสามารถสัมผัสได้หลากหลาย มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม พอลูกค้ามากินขนมจีนเสร็จยังสามารถที่จะเล่นน้ำเล่นทะเล ดูพระอาทิตย์ตกดินและเดินเล่นตามชายหาด แม้กระทั่งการปูเสื่อนั่งชิลๆกินขนมจีนริมชายหาดก็สามารถที่จะทำได้ ทำให้ลูกค้าคนไทยในพื้นที่จังหวัดกระบี่และต่างจังหวัดเนี่ย เดินทางมาแล้วก็รับประทานอาหารที่ร้านนี้อย่างอร็ดอร่อยนะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศการกินขนมจีน อิ่มแล้วเที่ยวชายหาดต่อด้วยถ่ายรูปมุมต่างๆ โดยบนชายหาดอ่าวท่าเลนเนี่ยมีความยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร ทีนี้ไปฟังเสียงของทางด้านเจ้าของร้านขนมจีนหน้าเลนนี่หน่อยฮะ
เราต้องการให้มีลูกค้า ได้มาเช็คอินที่ร้านก็คือ ติดหาดทะเล คือบรรยากาศก็คือเป็นกันเองแล้วก็ติดชายหาด แล้วก็ที่ร้านของเรานะคะ มีเมนูหลากหลายนะคะ
อ่ะมาดูในส่วนของรายได้หน่อยครับ ร้านนี้เปิดเพียง ห้า วันครับ ลูกค้าก็มากันยังไม่ขาดสายเลยนะครับ ซึ่งสร้างรายได้เนี่ยทะลุเป้าตกวันละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ขนมจีนเนี่ยขายได้วันละไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม ราคาจานละ สามสิบ บาทครับ โดยลูกค้าสามารถเลือกขนมจีนน้ำยา ขนมจีนที่มีน้ำยาหลากหลาย เช่นน้ำยาเขียวหวานไก่ น้ำยาไตปลา คือนอกจากขนมจีนแล้วนะครับ ยังมีไก่ทอดด้วย มีข้าวยำข้าวหมกไก่ เนื้อย่างลูกชิ้น น้ำชากาแฟไว้ให้บริการลูกค้าด้วย มีให้เลือกหลากหลายนะครับ สำหรับร้านนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาของทุกวัน สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ไปรับประทานมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะส่งรูปเข้ามาอวดกันได้ อร่อยแค่ไหน ไปรับประทานเมนูใดมานะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาพูดคุยกันได้ที่เพจข่าว Brickinfo นะครับ